ชานมไข่มุกโมโมชะตอนนี้กี่สาขาแล้วครับ
ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้มีมากกว่า สองร้อย สาขาแล้วค่ะ แฟรนไชส์เปิดมาแล้ว สี่ ปี ตอนนี้มีมากกว่า สองร้อย สาขาแล้ว จะเริ่มต้นต้น ยี่สิบ บาทสูงสุด
ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ ก็จะ สามสิบห้า บาท
ยี่สิบบาทได้ไข่มุกไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้
วาย
ใช่ ก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาท
ต้องบวกเมนูก็คือตามนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีเมนูตามนี้เลย
นะครับ แล้วคนซื้อแฟรนไชส์ไปนี่เขาต้องจ่ายรายเดือนอะไรด้วยไหมครับ
ไม่มีค่ะ ทางโมโมฉะจะเป็นแฟรนไชส์ขายขาดค่ะ ก็คือจ่ายแค่หนึ่งครั้ง อันนี้ลูกค้าก็สามารถใช้แฟรนไชส์ต่อเนื่องไปได้เลยค่ะ โดยที่ไม่มีการแบ่งเก็บรายเดือนหรือว่ารายปีอะไรเลยค่ะอันนี้ทางแฟรนไชส์ขอเป็นเออในเรื่องของสินค้าบังคับซื้อละกันค่ะในทุกๆเดือนอย่างนี้ค่ะ
อืม อ่า เพื่อคงคุณภาพมาตรฐานเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สัญญากี่ปีนะครับ
สัญญาไปตลอดชีพเลยค่ะ
ตัวเล็กสุดเริ่มต้นที่
สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สามหมื่นเก้า
เป็นไซส์โปรโมชั่นสำหรับลูกค้า
แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่มีเคาน์เตอร์นะ
ไม่มีเคาน์เตอร์ค่ะใช่ค่ะ
อ่าไม่มีเคาน์เตอร์เดี๋ยวเข้าใจผิด
สำหรับลูกค้าที่อยากออกแบบตกแต่งร้านเอง
อืมแล้วถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ยครับ อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้
ถ้าตัวนี้จะอยู่ที่ไซส์ M ค่ะ ไซส์ M จะอยู่ที่
M
แปดหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็อุปกรณ์วัตถุดิบพร้อมขายค่ะ
แปดหมื่น นี่คือแปดหมื่นเก้ายกมาตั้งได้ในงานออกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ อันนี้ความกว้างอยู่ที่สอง สองเมตรค่ะ
สองเมตร หรือว่า outdoor
อันนี้เหมาะกับเป็น indoor ค่ะถ้าเป็น
indoor เนอะ
outdoor ก็จะเป็นไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอลขึ้นไปแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เขาจะได้ทนแดด
อืม
ทนฝน ทนลมมากกว่าค่ะ
โอเค
ถ้าอย่างตัวนี้อาจจะโดนน้ำไม่ได้ ก็จะเหมาะกับการตั้งที่แบบมีห้องอยู่แล้ว หรือว่าเป็นแบบ indoor ภายในอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
ใครที่สนใจอยากมีธุรกิจแฟรนไชส์เล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ โดยที่ลงทุนไม่ได้สูงมาก แล้วก็กำไรคืนไวสามารถติดต่อที่โมโมฉะได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทไปค่ะ